สวัสดีครับพี่น้อง มามื้อนี้ น้ำไหลครับน้ำตกครับมื้อนี้สิพาโอ้ มื้อนี้สิพาเรื่องน้ำตกครับผม มื้อนี้น้ำไหล เป็นตาเที่ยวแห้งครับ อุ้ย <laughs> น้ำไหลเอ้ย ฝนตกอยู่ไสคือน้ำไหลแท้ สิโปรโมทให้นี่ ปาดน้ำหัว
หลังหัวหลังหัว
โอ้ เนี่ยคือว่าอาบน้ำมื้อนี่ เอ้ย โอ้ โทษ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  เบิ่งความสวยงาม เบิ่งความสวยงามพี่น้อง โอ้ บัดนี้แกงสะพือก็เป็นร่องแล้วครับบัดนี้ สามพันโบกก็เสียหมดแล้วมัน โอ้ยเป็นตาเที่ยวเด้อครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องเด้อมาเที่ยวกันครับ น้ำตกโอบังโกครับน้ำตกโอบังโก แสดงว่าเมื่อคืนทั้งฝั่งเขมรฝนตกแฮง มาอย่างคักเลย โอ้งาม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  อืม ครับพี่น้อง โอ้ยเจ้าของเพิ่น มีเครื่องดื่มขายนะครับ มีเครื่องดื่มให้บริการด้วยนะฮะ บ้านโอปังโกอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม มาแล้วครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ โอ้ย งามคักงามแน่ครับผม มื้อนี้น้ำมาแห้งครับผม โอ้ยคักคักคัก เดี๋ยวมีโอกาสก็มาส่งน้ำแข็งซุมื้อครับแต่มื้อนี้ อ่าครับ อือหือ มื้ออื่นเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาลูกกับเมียมานำได้นี่มื้ออื่นนี่ หม่องม่วนครับ โอ้บรรยากาศธรรมชาติครับรอบๆข้างนี่ปลาใหม่ครับ มีปลาครับ มีหม่องเที่ยวหลาย หม่องนั่งกินสบายสบาย ใช่ครับแก้มเรา ส้มตำลาบก้อยเนาะ
อืมแต่แต่ต้นนั้นน่ะไปว่าไว้แต่ไม่ไปถึง
นี่เศรษฐีเศรษฐี <laughs> เศรษฐีครับนี่
มีแต่เรามีแต่เราก็เบียร์เพราะว่า ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่แล้ว
<laughs> อ่า
ถ้าเป็นต่อไป
มีเครื่องดื่มบริการด้วยนะฮะ
ค่ะมีทุกอย่างค่ะ
มาเลยครับน้ำตกโอปังโกสถานเที่ยวสถานที่เที่ยวท่องเที่ยวแห่งใหม่
ค่ะ ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของตำบลไพรพัฒนา
ของตำบลไพพัฒนาเนาะ
ค่ะ
บ่ไกลบ่ไกลครับติดกันกับวัดไผ่พัฒนานี่แหละใกล้ๆกัน
ห่างจากวัดไพรพัฒนาเจ็ดกิโล
โอเค
ติดค่ายทหาร
ติดค่ายทหารนี่ยังก่อน
หอฟรีบ่
ค่าย แมน
อย่างนี้ล่ะ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม